ยืนรอดูผลงานครับ ติดวันนี้ว่าสว่างแค่ไหนครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด ถือว่าใช้ได้นะครับ ระดับนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าสว่างนะครับ แต่ต้องติดเพิ่มอีกครับ ให้ได้อย่างนี้สิครับ นี่เป็นพื้นที่โบสถ์นะครับ โบสถ์เก่านะครับ เพิ่มแสงสว่างให้กับหลายๆคนนะครับ ได้มาไหว้พระสวดมนต์กันตอนเย็นๆนะครับผม
ภูมิใจมากเลยที่หนูทำให้หลวงพ่อแบบสว่างไสว
สว่างไสวเลย ตรงนี้ยังมืดอยู่ เดี๋ยวติดใหม่ ตรงนี้ติดอีกสักสามสี่หลอด
จะไล่หนูกลับบ้านเหรอ ติดตากับยาย พอดีตากับยายเขารางวัลที่หนึ่ง
สว่างมาก